ในการเลี้ยงกบนะครับ เมื่อเราพบเชื้อก่อโรค ทำให้เรามีความจำเป็นนะครับ ในการที่จะใช้ยาต้านจุลชีพในการรักษากบนะครับ วิธีการให้ยารักษากบนะครับ มีอยู่ สี่ วิธีนะครับ วิธีการให้ยาวิธีที่หนึ่งนะครับ คือการให้ยาทางน้ำหรือการแช่นะครับ การให้ยาแบบแช่นี้นะครับ จะแยกย่อยเป็นอีก สาม วิธี ก็คือวิธีที่หนึ่งก็จะแช่แบบจุ่มนะครับ เราก็จะนับเป็นนาที โดยใช้ปริมาณความเข้มข้นของยาที่สูงนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือแช่แบบอาบ เราก็จะนับเป็นชั่วโมงนะครับ ความเข้มข้นของยาเราก็จะอยู่ที่ระดับกลางนะครับ การแช่วิธีที่สามนะครับ ก็คือการแช่แบบตลอด นับเป็นวันนะครับ ส่วนผสมของยาเราก็จะใช้ความเข้มข้นที่ต่ำนะครับ ข้อดีของการให้ยาทางน้ำหรือการแช่ ให้ยาง่ายแล้วก็กบไม่เครียดจากการถูกจับ มีผลยับยั้งหรือทำลายเชื้อจุลชีพในน้ำนะครับ ที่ดำรงชีวิตแบบอิสระ เช่นแบคทีเรียปรสิต หรือเชื้อราที่อยู่อาศัยในน้ำนะครับ แล้วก็ที่เกาะอาศัยตามภายนอกตัวของกบด้วยนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็คือปริมาณยาที่กบจะได้รับนะครับ ไม่แน่นอน ทำให้ประสิทธิภาพของการรักษาโรคติดเชื้อทั้งระบบนะครับ น้อยกว่าวิธีการฉีดยาเข้าตัวนะครับ ซึ่งสารเคมีบางชนิดนะครับ ก็ต้องควบคุมคุณภาพน้ำให้เหมาะสมด้วยนะครับ ในขณะที่เราทำการรักษา เพราะว่ายาบางชนิดนะครับ ก็จะทำลายแบคทีเรียชนิดดีนะครับ ที่อยู่ในระบบ วิธีการให้ยากบวิธีที่สองนะครับ วิธีการให้ยาด้วยการผสมอาหาร วิธีการผสมยากับอาหารนะครับ เราก็จะเคลือบด้วยสารเหนียวเช่นน้ำมันปลา น้ำผึ้งนะครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะนำยาไปผึ่งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ เมื่อยาเกาะติดกับอาหารดีแล้วนะครับ เราก็นำไปหว่านให้กับกบนะครับ ครั้งละน้อยๆนะครับ แต่ให้บ่อยๆ เราก็ต้องสังเกตนะครับว่ากบกินหมดแล้วค่อยให้เพิ่มนะครับ การให้ยาโดยวิธีการผสมอาหารก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือเราสามารถกระทำได้ง่ายนะครับ สัตว์ไม่เครียดจากการถูกจับ สามารถรักษากบได้เป็นกลุ่มนะครับ หรือครั้งละหลายๆตัวในคราวเดียวกัน สามารถรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียได้ทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบหมุนเวียนโลหิตและก็ปรสิตภายในนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็จะใช้ได้กับกบที่ยังมีอาการอยากกินอาหารอยู่นะครับ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็อาจจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของยานะครับ ในสิ่งแวดล้อมได้วิธีการให้ยาวิธีที่สามนะครับ คือวิธีการฉีด วิธีการให้ยาวิธีที่สี่นะครับ คือการให้ยาแบบเฉพาะที่ ข้อดีของการให้ยาด้วยวิธีการฉีด และก็วิธีการให้ยาแบบเฉพาะที่ จะเป็นวิธีที่ให้ยากับสัตว์น้ำเป็นรายตัวนะครับ ใช้รักษากับกบสวยงามที่มีมูลค่าสูงๆ หรือกบที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับข้อเสียนะครับของการฉีดแล้วก็การให้ยาแบบเฉพาะที่นะครับ ผู้ปฏิบัติก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางนะครับ เกี่ยวกับร่างกายของกบ เพราะว่าถ้าหากปฏิบัติผิดวิธีนะครับ หรือไม่ดีก็อาจจะเกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ เพราะว่ากบอาจจะเกิดความเครียดจากการถูกจับบังคับนะครับ จากวิธีนี้ ในการใช้ยากับสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดๆ ก็จะต้องมีการจดบันทึกการใช้ยาทุกครั้งนะครับ เพื่อให้สามารถตรวจสอบประสิทธิภาพการรักษา และก็ผลการรักษาย้อนหลังได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับ เราเน้นไปที่การจัดการฟาร์มที่ดีดีกว่านะครับ ก็จะลดโอกาสในการเกิดโรค แล้วก็ลดต้นทุนในการใช้ยาไปได้นะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ กบก็เกิดบาดแผลเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดสารตกค้าง เราก็มีวิธีการใช้การรักษาโดยการใช้ยาสมุนไพรนะครับ ซึ่งสูตรวิธีการทำยาสมุนไพรนะครับ ผมจะมาแนะนำในคลิปถัดๆไปนะครับ ซึ่งในการทดลองใช้นะครับ ในการรักษาแผลกบก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ แล้วก็มีผลงานวิจัยนะครับ รองรับแล้วนะครับ